อันนี้ อันนี้อันเก่า นี่อันใหม่เลย
ส่งให้อูส่งให้อู ไปยั่วน้ำลายอู
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ เสียดายนะคะ คนไม่ได้มากินด้วย เราจะเสียใจ
นี่ออกเดินทางกำลังออกเดินทาง
แต่หมอยังติดโควิด
นี่ เพิ่งออกจากภูเวียงหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
แก้ว มอเตอร์ไซค์ก็จอดดูพระอินทร์
แม่พระอินทร์อยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้ยพระอินทร์พระอินทร์
อันนั้นคือเบื้องแทนแดนสวรรค์
คำคม คำคม
มองไม่เห็นวัดเลย
ไม่เห็นไม่เห็นพระละ
กลับบ้านสองรายการหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วค่ะเอาเครื่องดื่มไปได้ไหมคะ ค่ะ ใช่ แล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ
พี่น้องกันนี่เนาะ
ผู้ลังกา ผู้ลังกา
อืม
ข้อหาข้อกวบ ใช่มันมันค่ะ
เป็นการนอนนะพี่น้อง
เอาไปแบล็กเมย์ สองสาม
วันเกิดลูก
เย้
หลากหลาย
ค่ะ
ปอูอยู่เชียงใหม่ถึงมาจากบ้าน
บอกอุ้มไม่ได้กินมากเหมือนเราอะ
ปั๊มกินเลยเดี๋ยวเอาแบงอันนี้มา
อะไรคะ
แมลงอะไรก็แบบ
ย่าย่าไม่ต้องรู้อะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยกถ้วยมาแบ่งเอา
ทำแมลงอะไรก็ไม่รู้
เมกะโซน
เขาเจ้าไว้ไหม
เมกะโซน
อ่าทำแบบเมื่อกี้
ถ่ายรูป
โอ้โห เอาเอาติดกันหน่อย ติดกันหน่อย เออ คนละไซส์เลย อ่า ล่ะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บอะไร Day to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday สามรอบสามรอบ สามรอบเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปั๊มปั๊มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้
ค่ะลูกแก้วรวยเลย
เออ
ตาตาตา
ตาตาตา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ตาด้วยมองตาด้วย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของป้าต้อย
อีกหนึ่งยาย
อันนี้ของคุณป้าต้อยนะคะป้าต้อยฝากมา เห็นไหมเขียนชื่อด้วยเขียน
วันนี้นี่
อันนี้ป้ารักป้ารักน้องน้องลูกอะไรนะน้อง
น้องแพรสุ
แพรสุอันนี้อันนี้ของป้าต้อยนี่เห็นไหมมีชื่ออยู่เห็นไหม
โอ้โห
ด้วยลูกมีเยอะอย่างเงี้ยมาฝากปั๊มปั๊มไว้ดีไหม
ให้น้องเหรอลูก
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะไหนไหนลูกแก้วพูดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ๋อน้องจะครับตกแล้วสุขภาพแข็งแรงแล้ว อร่อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
หากินเป็นตั้งแต่เด็ก
พูดด้วย
พูดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไปใส่ขึ้นแม่กระเป๋าแม่
พูดด้วยค่ะ
สิคะหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อลูกแก้ว
ไปใส่
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอาราบาค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลมันมีค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเถิงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เริ่ม
ขอบคุณยาย
ขอบ
ขอบคุณยาย คุณยายต้อยค่ะ
ปลาลา
ปลาลา
น้องแพรสู
น้องแพรสุด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยิ้มหวานด้วยค่ะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี